กล้าไม้ต้นเล็กๆ พวกนี้คือรายได้หลักของลุงวัน หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยสอนห้วยซั้ว ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและลาว ในฐานะเกษตรกรครอบครัวต้นแบบของโครงการ
ก็พาลูกพาเมียมาเฮ็ดเกษตรนี่ เกษตรพอเพียง แล้วก็เริ่มดีขึ้น ครอบครัวก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ พอมีได้ใช้ได้จ่าย พอได้ຊຸກຍູ້ລູກຮຽນ.
สิ่งที่ลุงกำลังจะให้คงไม่ต่างจากสิ่งที่ลุงเคยได้รับมาจากโครงการ เช่นเดียวกับเกษตรกรรวมถึงนักศึกษาชาวลาวอีกหลายคน ที่เข้ามาฝึกงานในห้องเรียนวิชาเกษตรต้นแบบแห่งนี้ โครงการศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยสอนห้วยซั้ว เน้นไปที่การพัฒนาหลักๆ 5 เรื่อง ได้แก่การพัฒนาแหล่งน้ำ การขุดสระน้ำประจำไร่นา การสาธิตการประมง การปศุสัตว์ การพัฒนาที่ดินและวิชาการเกษตร การให้บริการพันธุ์ปลา พันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ และการฝึกอบรมให้ความรู้จากของจริง เพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนบริเวณพื้นที่โครงการและใกล้เคียง ภาพแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่เวียงจันทน์เท่านั้น แต่มีการขยายไปยังอีก 17 แขวงทั่วประเทศลาว ผ่านการสัมมนาสัญจร และการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่แผนกกสิกรรมและป่าไม้ของลาว ความรู้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริในวันนี้ ได้ขยายผลไปสู่พื้นที่ประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีสภาพภูมิสังคมใกล้เคียงกัน จากดินที่ไร้ค่า กลายเป็นข้าวปลาอาหารบริบูรณ์ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ประโยชน์สุขจึงบังเกิดแก่มหาชนอย่างแท้จริง